สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซมบูบอลเต็งนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 14 มีนาคม 2567 นะฮะก่อนอื่นเลยครับ ไปที่ผลงานเมื่อคืนก่อนดีกว่านะครับผมกลับมาให้ในไลน์แอดอีกครั้งนะฮะผมกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ราคาปอปอนะครับเมื่อวานกินเต็มนะฮะเอาชนะไป2-0นะครับผมครอบครัวเดียวกันก็บวกกันไปนะครับแล้วก็ผลงานในไลน์แอดก็ถือว่าโอเคนะติดแค่คู่อินเตอร์ตัวเดียวนะครับที่โดนช่วงท้ายเกมนะฮะภาพรวมถือว่าโอเคนะโดยเฉพาะในส่วนของไลน์แอดนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับผมอยากเป็น VIP กับผมก็ทักมาได้เลยหลังบ้านครับ ไลน์แอด @pom88 นะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับส่วนฟุตบอลวันนี้ครับเป็นคิวของศึกฟุตบอลยูโรปาลีกแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับวันนี้คัดมาแบบไม่ค่อยไม่ต้องเยอะมากนะฮะเน้นๆแบบว่าชัวร์ๆหน่อย5ตัววันนี้ครับ4คู่มาจากศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับเที่ยงคืน 45 นาทีมี2คู่นะฮะบียาร์เรอัลเปิดบ้านเจอโอลิมปิกมาร์เซย์แล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับไฟร์บวร์กครับตี 3ตรงอีก2คู่ครับผมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจอคาราบักครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับสปาร์ตาปรากนะฮะทิ้งท้ายอีก1คู่ครับจากศึกฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเวลาตี 3ตรงซึ่งแน่นอนครับกิจกรรมทายผลสกอร์ของผมในคลิปนี้ยังคงมีกันเหมือนเดิมนะครับโดย3คู่ที่ผมจะให้ร่วมกิจกรรมกันนะครับผมคู่แรกครับเที่ยงคืน 45 เวสต์แฮมกับไฟร์บวร์กครับคู่ที่2ครับตี 3ลิเวอร์พูลกับสปาร์ตาปรากแล้วก็อีก1คู่นะครับผมตี 3เหมือนกันแอสตันวิลล่ากับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ3คู่นี้ทายผลสกอร์มาได้เลยนะครับผมติด #บูมบอลเต็งให้เรียบร้อยนะครับทายถูกก็รับรางวัลไปเลยสูงสุดครับ 5,000 บาทนะฮะสำหรับ VIP และ 3,000 บาทครับสำหรับบุคคลทั่วไปซึ่งผมขอย้ำอีกทีนะว่า #บูมบอลเต็งต้องติดให้ถูกต้องนะครับถ้าคุณผิดแม้แต่นิดเดียวกดเผลอกดเว้นวรรคอะไรอย่างเงี้ยผิดนิดเดียวถ้าถูกเข้ามาไม่ได้นะครับต้องแฮชแท็กแบบถูกต้องเท่านั้นนะครับผม อันนี้อย่าหาผมใจร้ายนะเพราะว่ากติกาต้องซีเรียสตรงไปตรงมานะครับโอเคเนาะตามนี้นะครับคราวนี้เราไปดูข้อมูลวันนี้กันดีกว่านะฮะทั้ง5คู่ครับมีตัวไหนอะไรยังไงกันบ้างนะฮะเราเรียงตามเวลากันเลยแล้วกันนะไปดูบอลใหญ่สุดครับยูโรปาลีกครับคู่แรกครับบียาร์เรอัลเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับผมเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับซึ่งเอาตรงๆครับคู่นี้นี่ผมแอบคิดว่าน่าจะสนุกกว่านี้นะฮะแต่กลายเป็นว่าเลกแรกเนี่ยโอลิมปิกมาร์เซย์เปิดบ้านถล่มเอาชนะไปได้ก่อนถึง4-0ครับวันนี้มันเลยแบบแอบจืดไปสักนิดนึงนะเสียดายฮะแล้วผลงานช่วงหลังของมาร์เซย์ถือว่าดีมากๆนะครับผมก็พวกเขาชนะมาทุกรายการ5เกมติดต่อกันแล้วนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นจุดเด่นเลยคือเรื่องของเกมรุกครับเชื่อไหมครับว่า5นัดที่ผ่านมาเนี่ยยิงประตูไปแล้วกี่ลูกครับ ยิงไปประมาณ 18 ลูกครับมหาศาลมากครับเกมรุกดุดันจริงๆส่วนทางฝั่งของบียาร์เรอัลจริงๆก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรครับ5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับก็มีเกมที่แพ้มักเซเกมเดียวนั่นแหละนะฮะกลับไปเล่นในลีกพวกเขาก็เพิ่งเอาชนะเบติสมาได้3-2นะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงสถานการณ์ในรายการนี้ก็ต้องบอกว่าแหมดูแล้วเนี่ยน่าจะรอดยากนะฮะแล้วในฟุตบอลยุโรปบียาร์เรอัลไม่เคยเอาชนะมักเซได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับขณะที่ความพร้อมครับวันนี้บียาร์เรอัลตัวเจ็บยังคงเยอะเหมือนเดิมนะครับผมโดยเฉพาะในส่วนของแผงเกมรับครับจอมเก่าอย่างราอูลอาบิโอนวันนี้ก็ยังคงเจ็บไม่พร้อมลงสนามนะครับฮวนฟอยอัลฟอนโซเปดราซาเยเรมี่ปินโยเดนิสโซเรสนะครับรวมไปถึงทางด้านของรามอนเทอราสนะครับไม่ว่าจะตัวจริงตัวสำรองครับเจ็บเยอะเหมือนเดิมส่วนใหญ่เป็นตัวที่ เจ็บอยู่แล้วนะฮะผมตัวเจ็บเดิมๆทั้งสิ้นครับก็เท่าที่ดูแล้วครับและตัวผู้เล่นเนี่ยของบียาร์เรอัลคงไม่แตกต่างจากเกมแรกสักเท่าไหร่ครับผมแผงเกมรับก็จะมีทางด้านของเอริกบายี่คอยนำทัพนะครับขณะที่ตรงกลางเนี่ยจะมีฟรานซิสกอกโกแลงครับกับทางด้านของซันติโคเมซันยานะฮะคอยคุมจังหวะคู่หน้าก็เหมือนเดิมครับน่าจะเป็นทางด้านของเกราดโมเรโนครับผมยืนคู่กับทางด้านของกอนซาโลกูเอเดสเหมือนเดิมนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นแผงเกมรุกที่ดีเลยนะและผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยบียาร์เรอัลเนี่ยน่าจะกลับมาเอาจริงเอาจังนะครับเพราะว่าแมตช์ที่แล้วเนี่ยก็พักทางด้านของกูเอเดสเอาไว้ด้วยนะครับพูดถึงในแมตช์ที่เจอกับเบติสที่ผ่านมานะแต่ต้องบอกก่อนตัวนี้นี่เป็นตัวยืมนะฮะจากวูฟแฮมตันนะครับไม่ใช่ตัวผู้เล่นของทีมอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ายืมมาแล้วเล่นดีมากครับขณะที่มาร์เซลวันนี้ครับผมแผงเกมรับครับที่ขาดหายไปคือซามูเอลกีกอสนะครับขณะที่วาเลนติงโลซิเย่นะฮะก็ยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมครับเป็นตัวเจ็บเดิมทั้งสิ้นนะครับสรุปเลยนะฮะผมรวบๆเลยเอาเป็นว่าทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซย์ครับวันนี้ full team แล้วกันเพราะว่าตัวเจ็บมันเป็นตัวเจ็บเดิมๆทั้งสิ้นครับไอตัวที่ใช้งานหลักๆในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังที่ผ่านมา เสนอหน้าลงมาได้ครบเลยครับอยู่ที่ว่าวันนี้จะจัดทัพชุดใหญ่แค่ไหนเท่านั้นเองไล่เลียงมาตั้งแต่คอฟฟี่คอนด็อกเบียจอแดนเวเรเตารวมถึงเกมรุกอย่าง เบอมริกโอบาเมยังครับแล้วก็กองหน้าเซเนกัลอย่างลิมานเอ็นดีเย่นะฮะวันนี้พร้อมลงสนามแน่นอนครับแถมยังมีอิสมาอิลาซาอีกหนึ่งตัวด้วยนะฮะตัวจี๊ดจากทีมชาติเซเนกัลครับที่ย้ายมาจากวัตฟอร์ดในฤดูกาลนี้นะฮะค่าตัวนี้13ล้านยูโรนะย้ายมาอยู่ฝรั่งเศสเล่นดีเลยครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังกลับมาฟอร์มดีนะฮะหลังจากที่ช่วงครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาสักหน่อยครับผมอันดับในลีกไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาดีแล้วนะแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ฟอร์มดีมากๆนะครับในลีกเอิงณขณะนี้นะฮะกลับมามีลุ้นไปพื้นที่ฟุตบอลยุโรปได้แล้วนะครับซึ่งส่วนตัวผมเชื่อว่ามาร์เซย์น่าจะเน้นในลีกเป็นพิเศษนะฮะเพราะอันดับตอนนี้เนี่ยมันห่างจากโซนที่จะไปฟุตบอลยุโรปเป็นแค่แบบไม่กี่คะแนนเท่านั้นเองขณะที่รายการนี้มันขาดไปแล้วครับผมคือนำบียาร์เรอัล 4-0 แล้วอะวันนี้แพ้ได้อะแพ้ 2-0 ยังเฉยๆเลยอะ ถ้าเกิดผมเป็นกุนซือของมาร์เซย์นะครับคงไม่ต้องคิดอะไรมากครับวันนี้ประคองตัวอย่างเดียวครับไม่จำเป็นต้องไปสู้แหลกอะไรขนาดนั้นอีกทั้งสถิติของบียาร์เรอัลค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยแพ้ทางจากทีมฝรั่งเศสนะครับผมก็สถิติ 11 แมตช์ที่เจอสโมสรจากฝรั่งเศสครับชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 5 นะฮะแต่ขณะเดียวกันเองครับผมโอลิมปิกมาร์เซย์ครับก็ มีสถิติการเจอสโมสรจากสเปนไม่ดีเหมือนกันนะครับผม 17 ครั้งนะฮะชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 9 ครับอันนี้พูดถึงสถิติคร่าวๆนะครับผมแต่นอกจากนี้แล้วมันก็ยังมีสถิติอีกหนึ่งตัวครับคือมาร์เซย์ครับเกมยุโรปเกมเยือนพวกเขาเล่นไม่ดีนะครับ9 เกมเยือนในเวทียุโรปเนี่ยชนะแค่ 2 เสมอ 2 แพ้ไปถึง 5 นะครับวันนี้ด้วยสถานการณ์ที่แมตช์แรกเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ขาดลอยครับอย่างที่ผมบอกไปคงต้องไปเน้นที่ฟุตบอลลีกเป็นหลักมากกว่านะฮะเพื่อทำอันดับไปฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าวันนี้ครับยังไงเนี่ยมาร์เซย์ผมค่อนข้างมั่นใจว่าแพ้บียาร์เรอัลแน่นอนนะครับเรือดำน้ำสีเหลืองเองเนี่ยคงแบบอยากจะกู้หน้ากู้ศักดิ์ศรีคืนซะหน่อยต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองนะครับหรืออาจจะแอบหวังเล็กๆครับว่าน่าจะไล่ถล่มมาร์เซย์ได้เพื่อพลิกเข้ารอบซึ่งด้วยปัจจัยหลายๆอย่างตามที่กล่าวมานี้นะครับรวมถึงการที่บียาร์เรอัลได้เล่นในบ้านของตัวเองนะฮะผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยทางฝั่งเรือดำน้ำสีเหลืองครับจะสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอน 100% นะครับแต่ก็อาจจะยิงไม่ถึงกับที่โดนยิงในแมตช์แรก 4-0 หรอกมั้งนะแต่ผมว่าชนะได้แน่นอนนะฮะเราสนใจแค่ตรงนี้พอครับอัตราต่อรองเปิดมาเจ้าถิ่นต่อแค่ปปเท่านั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกลงทุนทางฝั่งของบียาร์เรอัลเจ้าบ้านทันทีแบบไม่คิดอะไรมากครับแล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะ7จาก9เกมหลังสุดในเวทียุโรปนะครับผมมักเซเล่นเนี่ยจบที่สกอร์สูงนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าบียาร์เรอัลเนี่ยมาเปิดแรกมาสู้เต็มที่ก็มีโอกาสจบที่สกอร์สูงอีกเกมหนึ่งเหมือนกันนะฮะเอาว่าคู่นี้ผมฝากไว้2บินแบบเน้นๆเลยนะอยู่ต่อบียาร์เรอัลเจ้าบ้านราคาปอปอครับแล้วก็ใส่สกอร์สูงเต็ม max ฮะ คู่แรกนี่อาจจะขาดกันสักหน่อยนะในเลกแรกครับอาจจะเชียร์ไม่สนุกฮะแต่คู่นี้น่าจะสนุกแน่นอนครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับไฟรบวร์กครับเตะพร้อมกันเลยเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับแมตช์แรกครับเป็นไฟรบวร์กที่เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมมาได้ก่อน1-0นะฮะโอ้โหวันนี้กลับมาเล่นที่ลอนดอนสเตเดียมบอกเลยว่ามันครับผลงานของทั้งคู่ช่วงหลังนะฮะเวสต์แฮมชนะ2เสมอ1แพ้2ครับขณะที่ทางฝั่งไฟรบวกนะฮะชนะ3เสมอ1แพ้1ครับช่วงหลังดีหน่อยนะฮะไฟรบวกนี่ไร้พ่ายมา3เกมติดต่อกันแล้วนะนอกจากเกมที่พวกเขาชนะเวสต์แฮมเนี่ยยังมีเกมที่เสมอกับบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับผลงานช่วงหลังไม่ขี้เรนะแต่ไม่รู้ว่าเวสต์แฮมของเดวิดมอยส์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเกมในบ้านช่วงหลังนี่ชนะคู่แข่งยากเหลือเกินฮะเสมอเพียบเลยแต่ยังดีครับสภาพความพร้อมวันนี้นะฮะทางฝั่งเจ้าถิ่นเวสต์แฮมเนี่ยขาดเป็นแค่ทางด้านของแม็กซ์เวลล์คอร์เน่เป็นแค่รายเดียวที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็อาจจะรอเช็คฟิตทางด้านของเอเมอร์สันครับกองหลังอิตาลีอีกหนึ่งรายเท่านั้นที่เหลือนี่โอ้โหฟิตปังเต็มถังพร้อมลงสนามทั้งหมดครับอยู่ที่เดวิดมอยจะจัดแล้วฮะไม่ว่าจะเป็นยารอดโบเวนโทมัสชูเชกเจมส์วอร์ดพราวลูคัสปาเกต้านะฮะผมวันนี้นะฮะพร้อมลงสนามแบบเต็ม max ครับขณะที่ทางฝั่งไฟรบวกนะครับวันนี้ตัวเจ็บที่มีปัญหาการบาดเจ็บเนี่ยไม่ส่งผลกระทบกับทีมเลยนะครับเพราะว่าเป็น ไม่ใช่ตัวหลักของทีมอยู่แล้วไอ้ที่อาจจะมีผลกระทบกับทีมซะหน่อยน่าจะเป็นกองหน้าดาวรุ่งอย่างโนอาไวส์ฮับนะครับอันนี้เป็น เด็กลูกหม้อของสโมสรเลยนะฮะซึ่งเอาตรงๆก็ไม่ได้ใช้ลงสนามอะไรเยอะครับแมตช์ก่อนก็ลงมาเล่นช่วงท้ายเกมประมาณ20นาทีด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมถือว่าทางฝั่งของไฟบวกเนี่ย full team นะครับอีกทั้งฟิลิปลินฮาร์ทฮะกองหลังทีมชาติออสเตรียที่เจ็บมาประมาณร่วมๆ2เดือนเนี่ยวันนี้ยังมีโอกาสที่จะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมสถานการณ์ของไฟบวกก็ถือว่าค่อนข้าง full team ดีครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้กองหน้าเนี่ยจะเป็นทางด้านของโรลานซาไลยืนค้ำนะครับผมขณะที่แผงเกมแดนกลางครับริซิโดอันกับวินเชนโซกรีโฟนะฮะจะคอยเป็นตัวสนับสนุนครับขณะที่แผงเกมรับก็จะมีคริสเตียนกุนเทอร์ด้วยนะฮะโอ้ตัวนี้แบ็กจอมบุกนะทีมชาติเยอรมันครับไฟบวกวันนี้ full team ครับ น่าจะสู้กับเวสต์แฮมได้สนุกอีกเกมนึงเลยฮะต่อให้วันนี้ต้องบุกมาเยือนก็ตามนะครับแล้ววันนี้ผมว่าน่าจะมันด้วยนะเพราะว่าถ้าดูจากอันดับในลีกของทั้ง2ทีมครับก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะติด top บนๆที่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้ายากด้วยกันทั้งคู่นะครับนั่นหมายความว่าพวกเขาต้องเน้นในรายการนี้เป็นพิเศษนะครับก็คือคว้าแชมป์นั่นเองนะฮะเพื่อที่จะได้โควต้าไปเล่น UCL ในฤดูกาลหน้าครับซึ่งส่วนตัวบอสใหญ่อย่างเดวิดมอยส์เองก็ได้ให้สัมภาษณ์นะว่าเกมที่แล้วเนี่ยที่พวกเขาแพ้ไป0-1เนี่ยถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ได้ขี้เหร่ครับเขาค่อนข้างพอใจกับทีมนะครับผมนั่นหมายความว่าเหมือนกับเดวิดมอยส์คิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมาเปิดบ้านทุบไฟรบวกคืนได้นะฮะว่าอย่างนั้นแล้วเวสต์แฮมนี่เกมในบ้านเนี่ยถ้าพูดถึงระดับเวทียุโรปถือว่าดีมากนะครับ16 เกมในบ้านพวกเขาชนะไปถึง13 เกมครับเสมอ1แพ้2ฮะโอ้โหนี่แทบจะเรียกได้ว่า perfect เลยทีเดียวนะซึ่งสถิติตรงนี้ครับก็ทำให้แฟนๆเวสต์แฮมครับไม่ว่าจะแฟนขาจรหรือว่าแฟนประจำเนี่ยใจชื้นได้เยอะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะผมอยากจะบอกว่าไฟรบวกเองครับก็มีสถิติในการเล่นเกมเยือนในเวทีระดับยุโรปที่ดีเหมือนกันนะครับ16 เกมเยือนหลังสุดในระดับเวทียุโรปครับไฟรบวกชนะ6เสมอ5แพ้5อันนี้ถือว่าดีนะครับผมบอกเลยฮะก็คือแพ้แค่ไม่ถึงประมาณ 30% เท่านั้นเองนะครับแต่ถึงกระนั้นเองนะผมยังรู้สึกว่าเวสต์แฮมครับผมยังดูน่าเชื่อใจกว่านะครับยิ่งได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับเดวิดมอยส์เนี่ยค่อนข้างจะเน้นเกมนี้เป็นพิเศษครับแล้วก็เป็นกุนซือคนหนึ่งครับที่ขึ้นชื่อว่า คุมทีมเนี่ยเล่นบอลถ้วยได้ดีมากๆไฟรบวกจริงๆเป็นทีมที่ดีครับแล้วก็น่าจะมาสู้ได้อย่างสูสีครับแต่ว่าเวสต์แฮมเองเนี่ยขอแค่บล็อกทางด้านของโรลันซาลายไว้สักหน่อยฮะแล้วก็ไม่ให้โดอันเนี่ยได้เลี้ยงเยอะไม่เปิดพื้นที่เยอะเนี่ยผมว่าไฟรบวกเนี่ยก็น่าจะหมดพิษสงเหมือนกันนะในเรื่องของเกมรุกนะครับแล้วแมตช์ล่าสุดที่เจอกับเบอร์ลี่เนี่ยผมดูแล้วเวสต์แฮมเนี่ยเล่นเหมือนประคองประคองยังไงไม่รู้นะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะเหมือนเก็บแรงมาใส่กับไฟบวกวันนี้ครับเอาเป็นว่าเล่นในบ้านเจอไฟบวกครับยังไงต้องชนะไว้ก่อนครับผมจะกี่ลูกก็ตามแต่ต้องไงต้องขอ1ลูกครับเพื่อที่จะยื้อสถานการณ์นะฮะเพื่อเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษเป็นอย่างน้อยครับซึ่งผมมองว่าเวสต์แฮมน่าจะทำได้นะเกมในบ้านเนี่ยมันควรต้องชนะอาจจะไม่ได้ชนะง่ายได้ครับแต่ผมเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะได้ใน90นาทีเต็มนะครับอัตราต่อรองเปิดมาเนี่ยเจ้าถิ่นต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับก็ถือว่าต่อค่อนข้างแพงนะในความรู้สึกผมแต่ถ้า1ลูกได้ตังค์นะฮะต่อให้ได้ครึ่งเดียวผมว่ามันก็ยังน่าลงทุนอยู่ดีนะครับคู่นี้ผมขอเลือกทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะฮะราคาครึ่งควบลูกนะครับสกอร์ที่ค่าผมว่าน่าจะเฉือนแหละกินครึ่งหนึ่งนะครับ1-0ไปแล้วกันนะฮะแล้วก็ เล่นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษ120นาทีหรืออาจจะโดนจุดโทษกันไปนะครับเกมนี้อาจจะได้เห็นหนังชีวิตฮะถัดมาคู่ที่3ครับผมขยับเวลาไปหน่อยตี 3ตรงครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจอกับคาราบักนะครับผมเป็นตัวแทนจากสโมสรอาเซอร์ไบจานนะเผื่อบางคนไม่รู้จักครับแมตช์แรกครับที่บ้านของคาราบักนะฮะผมก็จบลงด้วยการเสมอไป2-2นะครับต้องบอกว่าทีมนี้ไม่ธรรมดานะฮะอันดับในลีกนี่คือเป็นจ่าฝูงของลีกอาเซอร์ไบจานแบบทิ้งห่างที่2เกือบ30แต้มอะแต่ถ้าเป็นขาประจำฟุตบอลยุโรปถ้วยนี้อยู่แล้วก็จะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับผลงานทั้งคู่ดีอยู่แล้วนะฮะด้วยกันทั้งคู่ครับเลเวอร์คงไม่ต้องพูดถึงนะฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่พวกเขายังไร้พ่ายนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ4แล้วก็เสมอ1นะครับผมเกมเสมอก็คือเสมอคาราบักนั่นแหละที่เหลือชนะหมดนะครับสถานการณ์ในลีกตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีมากๆนะฮะโอกาสที่จะคว้าถาดบุนเดสลีกาเนี่ยสูงปีครับทิ้งห่างทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเป็น10แต้มแล้วนะฮะขณะที่ฝั่งคาราบักครับสถานการณ์คล้ายๆกับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเลยนะฮะพวกเขาเนี่ยก็ชนะคู่แข่งมาอย่างมากมายครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ4เสมอ1เหมือนกันเลยแล้วก็สถานการณ์ในลีกตอนนี้ก็ทิ้งห่างคู่แข่งอย่างที่ผมบอกไปครับร่วมๆเกือบ30แต้มนะฮะฟังไม่ผิดครับทิ้งกันอย่างนี้เลยนะฮะแต่มีสิ่งหนึ่งครับที่เลเวอร์คูเซ่นดูดีกว่านะครับต้องบอกก่อนว่าฤดูกาลที่แล้วครับทั้งคู่เนี่ยก็เจอกันในรายการนี้ครับอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมซึ่งฤดูกาลที่แล้วครับเลเวอร์คูเซ่นเอาชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนครับเกมเหย้า 5-1 เกมเยือนบุกชนะ 1-0 นะครับเพิ่งจะมาสะดุดเสมอเป็นครั้งแรกครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองโอเคเดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้เลเวอร์จะตบเด็กได้หรือเปล่านะครับวันนี้ตัวผู้เล่นที่ลงสนามไม่ได้ครับก็ยังคงเป็นวิกเตอร์โบนิเฟสนะครับกองหน้าทีมชาติไนจีเรียแล้วก็ผู้รักษาประตูมือ2ครับอย่างมาทัชโคเวอร์นะครับผมรวมไปถึงทางด้านของอาร์เธอร์ครับกองหลังบราซิเลียนอีก1รายซึ่งถ้าถามว่ามีผลกับทีมไหมผมตอบตรงนี้เลยว่าไม่มีผลกับทีมแต่อย่างไรนะครับผมตัวจริงที่เหลือลงครบได้หมดฮะเอาตรงๆครับอยู่ที่ว่าทางด้านของชาบี้อลองโซครับจะจัดทัพชุดไหนลงเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดูจากแมตช์ที่แล้วที่บุกไปเสมอกับคาราบักนะครับคือทางด้านของอลองโซเนี่ยจัดทัพเหมือนจะเป็นชุดสำรองด้วยซ้ำนะฮะโอ้ตัวจริงนี่แทบไม่ได้ลงเลยกองหน้าใช้อีเกรเซียสยืนคู่กับอดัมฮาโลเซกครับคิดดูแล้วกันนะฮะตัวจริงไม่ลงครับผมแต่ถ้าถามว่าสภาพความพร้อมดีไหมอ่ะคือตัวจริงที่แบบควรจะต้องลงได้อย่างพวกฟลอเรนเวิร์สแพทริกชิกนะฮะกรานิตชาก้านะฮะเจอร์มี่ฟิมปงอะไรพวกเนี้ยคือพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับผมต้องวัดใจทางด้านของอลองโซเหมือนกันนะว่าวันนี้เนี่ยจะจัดทัพชุดใหญ่แค่ไหนนะฮะซึ่งผมแอบคิดนะว่าวันนี้ครับอลองโซจะจัดชุดใหญ่ลงนะเดี๋ยวมาดูกันละกันนะครับผมแต่ทางฝั่งคาราบักนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนครับใหญ่ที่สุดเท่าที่พวกเขาจะจัดได้นะครับวันนี้คงได้เห็นจูนินโญ่ครับกองหน้าบราซิเลียนที่ทำประตูเมื่อแมตช์ที่แล้วเนี่ยลงสนามอย่างแน่นอนครับรวมไปถึง playmaker ของทีมอย่างอับเดลล่าซูเบียนะฮะแล้วก็ทางด้านของยาซินเบนเซียครับผมกองกลางทีมชาติไอจีเรียเจ้าตัวเองก็ทำประตูใส่เลเวอร์ได้นะในแมตช์ที่แล้วเช่นกันครับซึ่งคาราบักครับเกมล่าสุดในลีกนี่พักตัวผู้เล่นไว้เยอะมากครับเหมือนกับว่าเตรียมไว้เพื่อจัดเต็มในวันนี้เช่นกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงความเอาจริงเอาจังคาราบักเอาจริงนะ ดังนั้นก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าวันนี้เลเวอร์เอาทัพชุดใหญ่เล่นจริงๆนะผมว่ายังไงซักก็ผ่านได้อยู่แล้วล่ะชนะแน่ๆแล้วผมว่าก็ชนะขาดด้วยครับอยู่ที่ว่า อลองโซ่เนี่ยจะจัดชุดไหนนะผมไม่รู้แล้วเดาใจยากมากๆจริงๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าจัดทัพชุดสำรองลงครับตอนนี้ก็มีโอกาสนะฮะที่จะทำได้แค่เพียงเฉือนชนะ หรือว่าอาจจะเสมอได้ซ้ำไปครับ คู่นี้ผมบอกก่อนนะ ย้ำก่อนเลยนะ ก่อนที่จะไปฟังว่าผมวิเคราะห์ยังไงครับ ขอให้ดู line up ก่อนจะลงทุนนะครับ ถ้าเกิดคุณแบบไม่สามารถนอนดึกเพื่อรอดู line up 1ชั่วโมงก่อนแข่งได้คู่นี้ปล่อยผ่านนะ ผมพูดเลยนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ซึ่งหลังจากจบแมตช์นี้แล้วเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นมีเวลาพักแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับผม จริง ๆ วันเดียวด้วยซ้ำฮะ แล้วก็พวกเขาเนี่ยจะต้องไปบุกไปเยือนไฟรบวร์กในฟุตบอลลีกนะครับในวันเสาร์นี้ละ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หนักหน่วงเหมือนกันครับ ต้องมีการ rotation แน่ๆฮะ ถ้าวันนี้ใส่เต็มครับ แมตช์หน้าเจอไฟรบวร์กก็ต้องมีการ rotation นะครับ แต่ถ้าถามผมณขณะนี้นะครับผมในเวลาที่ยังไม่เห็น line up ตัวผู้เล่นนะครับผมก็ผมคาดว่าอลองโซน่าจะใช้ชุดผสมนะครับผมคงไม่ได้ใช้ชุดใหญ่เต็มที่แหละ แต่ก็คงไม่ได้แบบเป็นสำรองยกยกกระบี่เหมือนแมตช์แรกนะฮะ อย่าลืมว่าสถานการณ์เนี่ยมันยังอยู่ในจุดที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยสามารถตะกุยขึ้นไปเป็นแชมป์รายการนี้ได้อยู่นะ คือถ้าเกิดได้ดับเบิลแชมป์เนี่ยมันก็ดูดีนะใช่ไหมก่อนที่จะลาไปคุมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าครับคาราบักเองเนี่ยก็มีสถิติการเจอกับสโมสรจากเยอรมันที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ด้วยนะครับผมในเกมเยือนเนี่ยไม่เคยชนะครับแพ้รวด 4 เกมครับแถมโดนยิงประตูไปถึง 13 ลูกเลยทีเดียวนะฮะผมก็เลยมองว่า ทางด้านของคาราบักเองเนี่ยวันนี้ไม่น่ารอดครับน่าจะแพ้ แต่ประเด็นคืออัตราต่อรองเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงครับผมเปิดมา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับ 3-0 เท่านั้นนะฮะถึงจะสร้างกำไรได้ครับสำหรับท่านที่ลงทุนทางฝั่งเจ้าถิ่นฮะแหมราคามันค่อนข้างจะรุนแรงอยู่เหมือนกันนะ แต่ผมมองว่าเอางี้ละกันในความคิดของผมนะวินาทีนี้นะ แบบที่ไม่รู้ line up ผมต้องย้ำดอกจัน 5 ตัวเลยว่าผมยังไม่รู้ line up จริงๆครับ แต่คาดการณ์ว่าน่าจะใช้ชุดผสมลงนะฮะ ผมว่าเลเวอร์ไม่น่าจะยิงขาดขนาดนั้นครับ ชนะนะมันชนะแน่ๆครับ จบใน 90 นาทีแน่ๆ ไม่มีต่อเวลาชัวร์ๆครับ แต่จะยิงถึง 3 ลูกหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าไม่น่าถึงนะ เต็มที่แค่ 2 นะครับ คาราบักเองก็ไม่ใช่ทีมไก่กาอะไรครับ ตัวผู้เล่นที่เป็นนักฟุตบอลบราซิเลียนระดับเกรด B เองเนี่ยเต็มทีมไปหมดเลยนะฮะเชื่อว่าวันนี้เลเวอร์ชนะแต่ชนะไม่เกินแต้มต่อนะครับ อัตราต่อรองครับเปิดมา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับคู่นี้ผมมองว่าจบ 3-1 นะครับอยู่คาราบักทีมเยือนกินครึ่งไปแล้วกันนะฮะคู่นี้ขอวัดใจครับลงทุนทางฝั่งทีมเยือนครับยักษ์ใหญ่จากอาเซอร์ไบจันฮะคาราบักในราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเวลาตี 3ตรงในรายการนี้เหมือนกันนะครับสกอร์แมตช์แรกอาจจะขาดสักหน่อยครับแต่แหมลิเวอร์พูลเตะทั้งทีครับเดอะคอปอย่างผมไม่หยิบมาพูดคงไม่ได้ครับลิเวอร์พูลครับเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ตาปรากนะฮะซึ่งแมตช์แรกเนี่ยเป็นทางฝั่งของหงแดงครับที่ถล่มเอาชนะไปได้ก่อนกระจุยกระจายครับ5-1นี่ขนาดเอาเด็กลงแทบจะทั้งทีมนะฮะยังชนะได้ขนาดนี้ระบบทีมของเจอร์เกนคล็อปทำไว้ค่อนข้างดีนะครับผลงานของลิเวอร์พูลเนี่ย5นัดหลังสุดครับชนะ4เสมอ1นะครับล่าสุดเพิ่งจะเสมอกับแมนซิตี้มา1-1ในฟุตบอลลีกครับขณะที่สปาร์ตาปรากนะครับผม3เกมหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับหลังจากที่แพ้ลิเวอร์พูลไปเนี่ยพวกเขากลับไปเล่นในลีกก็แพ้ต่อวิตอเรียเพลเซนไปเละฮะ0-4ครับเท่ากับว่า2เกมหลังสุดแพ้รวดนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่า จะย่ำแย่อย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะแอบเป๋ไปเลยนะฮะสปาร์ตาปรากครับและทั้งคู่เจอกันมาครับในฟุตบอลยุโรปครับไม่เคยมีสักครั้งเดียวที่ปรากสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะฮะซึ่งโอเคแหละสภาพความพร้อมวันนี้ลิเวอร์พูลตัวเจ็บเยอะอย่างที่หลายๆคนทราบกันครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะฮะอลิซงเบเกอร์สเตฟานบาเซติชดิโอโกโชตานะครับกราเวนแบสเคอร์ติสโจนโจมาติปรวมถึงเตโกอาคันทาร่ายังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมครับอีกทั้งยังต้องรอเช็คฟิตทางด้านของอิบราฮิมาโกนาเต้อีกด้วยนะฮะแต่อย่าลืมนะครับว่ารายการนี้ลิเวอร์พูลใช้เด็กลงครับแล้วก็เล่นได้ดีซะด้วยนะฮะผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมในรายของวาตารุเอนโดนะฮะไอตัวนี้อาจจะไม่ได้เด็กนะครับแต่เล่นในรายการนี้เป็นตัวหลักนะครับซึ่งเล่นดีมากๆครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ฮาวิเอลเลียตนะฮะพวกนี้พร้อมลงสนามมาได้ทั้งหมดเลยขณะที่โดมินิกสบอสไลน์นะครับก็กลับลงสนามได้แล้วนะครับโมเมซาร่าวันนี้ก็พร้อมลงสนามเหมือนกันครับเกมรุกนี่มีให้เลือกใช้ไม่เคยขาดนะครับโกดีกักโปนะฮะผมนูนเยสรวมไปถึงลุยดีแอสนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้อยู่ที่ว่าทางฝั่งของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะจับใครลงสนามเท่านั้นเองจริงๆจะว่าไปในลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เอาเด็กลงหรอกแต่เอาเป็นว่าใช้ชุดที่เป็นชุดรองลงแล้วกันในรายการนี้อ่ะผมขอเปลี่ยนคำพูดใหม่นิดนึงนะเดี๋ยวใครจะมาด่าผมอีกส่วนสปาร์ตาปราครับผมสภาพความพร้อมวันนี้นะฮะตัวเจ็บเซตเดิมๆทั้งสิ้นนะครับแต่เพิ่มเติมมาล่าสุดครับกองหลังเดนมาร์กอย่างอัสเกอร์โซเรนเซนนะฮะวันนี้มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับซึ่งก็เจ็บในแมตช์ที่เจอกับลิเวอร์พูลนั่นแหละวันนี้จะลงสนามไม่ได้นะครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะกองหน้าทีมชาติสาธารณรัฐเช็กอย่างยานคุสตาวันนี้พร้อมลงสนามนะครับรวมไปถึงคานคาริเนนฮะกองกลางทีมชาติฟินแลนด์อีกหนึ่งรายด้วยและยังมีปีกทีมชาติเซอร์เบียอย่างเวยิโคเบอร์มันเซวิชอีกด้วยนะครับผมคือเอาเป็นว่าวันนี้ปราก full team แล้วกันอ่ะผมพูดอย่างนี้เลยแต่ต้องยอมรับครับว่า full team ของปรากครับเจอกับลิเวอร์พูลชุดผสมก็ยังถือว่าค่อนข้างจะห่างชั้นอยู่ดีนะฮะแมตช์ที่แล้วเนี่ยรูปเกมออกมาชัดเจนครับลิเวอร์พูลเนี่ยดูดีแบบมหาศาลมากๆครับซึ่งปรากเองผมว่าพวกเขาก็รู้ตัวแหละว่าคงไม่รอดแล้วนะฮะแล้วต้องบุกไปเยือนแอนฟิลด์ในแมตช์ที่2ครับ12 เกมหลังสุดครับที่ปรากเนี่ยเล่นเกมเยือนฮะคือหมายถึงเกมที่ต้องบุกมาเยือนสโมสรอังกฤษนะครับ12 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 8 ครับโอ้โหชัดเจนมากๆเลยและไอ้ชัยชนะครั้งหลังสุดครับที่ปรากบุกมาชนะทีมสโมสรจากอังกฤษได้ครับเกิดขึ้นก่อนผมจะเกิดได้ซ้ำนะปีฤดูกาล 1983 ถึง 1984 ครับประมาณ 40 ปีที่แล้วนะฮะในฟุตบอลยูฟ่าคัพครับครั้งนั้นเนี่ยบุกมาชนะวัตฟอร์ดได้3-2 ช่วงหลังๆเนี่ย ชัดเจนครับว่าปรากครับสู้ทีมจากพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลยแล้ววันนี้ต้องบุกไปเยือนแอนฟิลด์จะเอาอะไรมาสู้ครับผมฟอร์มช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะฮะเกมเยือนเห็นไหมล่าสุดโดนเพลเซ่นครับทีมในลีกเดียวกันกดไป0-4 ซึ่งผมต้องบอกอย่างนี้นะลิเวอร์พูลต่อให้เอาตัวชุดสำรองลงครับก็ยังดูดีกว่าแล้วก็ถ้าถามว่าถ้วยนี้เนี่ยคล็อปเอาไหมคล็อปเอาแน่นอนนะครับฤดูกาลสุดท้ายต้องทิ้งทวนสวยๆครับมีโอกาสที่จะคว้า double แชมป์ขออภัย triple แชมป์ได้ด้วยซ้ำไปฮะซึ่งถ้าพูดตรงๆครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นถ้วยหนึ่งเลยนะครับผมที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์ค่อนข้างสูงมากๆซึ่งผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยครับในเกมนี้ปรากคงมาเล่นด้วยจิตใจห่อเหี่ยวนะฮะขณะที่ลิเวอร์พูลครับต่อให้รู้ว่าเข้ารอบไปแล้วแต่วันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลในแอนฟิลด์ครับผม This is Anfield ฮะยังไงใส่เต็ม max แน่นอน ต่อให้เอาเด็กลงครับเด็กแต่ละตัวก็เด็กนรกทั้งสิ้นนะครับหรือแม้กระทั่งตัวสำรองครับก็ถือว่าเป็นตัวระดับเกรด A ของยุโรปฮะวันนี้ไม่ควรมีปัญหาอะไรครับลิเวอร์พูลน่าจะยิงถล่มทลายได้อีกแมตช์หนึ่งฮะอันนี้ตามที่ผมอ่านนะครับอัตราต่อรองครับเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งควบ2ครับผมว่าเป็นราคาที่ไม่ขี้เหร่นะ2ลูกผมว่าลิเวอร์พูลทำได้แน่ๆมองถึง3ลูกด้วยซ้ำไปนะครับคู่นี้ถ้าจะลงทุนก็ขอเลือกทางฝั่งลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นละกันนะครับสกอร์ที่คาดครับคิดว่าลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้3-0นะครับขาดลอยครับกินเต็มวันนี้ลงทุนทางฝั่งเจ้าถิ่นได้เลยฮะและคู่สุดท้ายครับเราไปปิดกันที่ศึกฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแต่ถือว่าเป็นคู่ใหญ่นะฮะแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ คู่นี้เจอกันมาก่อนนะครับที่กรุงอัมสเตอร์ดัมฮะก็เสมอกันไป0-0นะครับถือว่าสูสีเลยทีเดียวครับผมผลงานช่วงหลังนี่แอสตันวิลล่าเนี่ยแอบเป๋ๆนิดๆนะฮะหลังจากที่ บุกไปเสมออาแจ็กซ์มาได้ครับพวกเขาก็กลับมาแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์0-4นะครับแต่ภาพรวมของแอสตันวิลล่าในช่วงหลังๆก็ถือว่ายังชนะค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับขณะที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับหลังจากที่เสมอกับวิลล่ามาพวกเขาก็กลับไปทำได้เพียงแค่เสมอกับฟอร์จูน่าซิตา2-2นะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะดูจากตัวผู้เล่นแล้วเหมือนกับว่าทางฝั่งอาแจ็กซ์เองเนี่ยมีการเก็บตัวผู้เล่นไว้ลุยกับแอสตันวิลล่าในวันนี้เต็มที่เลยนะครับซึ่งครั้งสุดท้ายครับที่ทั้งคู่เจอกันที่สนามแห่งนี้นะฮะที่วิลล่าปาร์คครับย้อนกลับไปไกลครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับเมื่อปีฤดูกาล 2008 ถึง 2009 ฮะครั้งนั้นแอสตันวิลล่าเนี่ยเอาชนะอาแจ็กซ์ไปได้2-1ครับแต่มันก็นานมามากแล้วนะฮะรวมๆเกือบ20 ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้หยิบยกมาพูดให้ฟังเฉยๆครับผมหลักๆผมว่ามาสนใจสภาพความพร้อมของทั้งคู่วันนี้ดีกว่านะครับตัวผู้เล่นของทางฝั่งแอสตันวิลล่าครับวันนี้ยังคงไม่มีเอมิลิโนบูเอนเดียเหมือนเดิมนะที่บาดเจ็บครับรวมถึงไทโรนมิงด้วยนะฮะแล้วก็บูบาก้ากามาร่าครับถือว่าเป็นตัวเจ็บเซตเดิมทั้งสิ้นครับแต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือตัวที่ติดโทษแบนครับนะฮะตัวแรกครับคือนิโคโลซานิโอโลครับผมกองกลางอิตาลีของทีมนะฮะวันนี้ติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบ5ใบเรียบร้อยในรายการนี้ลงสนามไม่ได้นะครับขณะที่เอสรีกองซาครับกองหลังของทีมนี่โดนใบแดงแมตช์ที่แล้วเนี่ยแหละที่เจอกับอาแจ็กซ์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้เช่นกันครับอาจจะต้องมีการปรับกันเยอะซะหน่อยครับในส่วนของแผงเกมรับนะฮะซึ่งแน่นอนแหละดิโอโกคาร์ลอสเนี่ยยืนค้ำเอาไว้นะครับขณะที่ก็ยังมีแมตตี้แคชแล้วก็อเล็กซ์โมเอโนเนี่ยเป็นวิงแบ็กทั้ง2ฝั่งครับเกมกลางเกมรุกไม่มีปัญหาอะไรครับยูริเทเลมองดักลาสหลุยจอห์นแม็กกินรวมไปถึงโอลิวัตกินครับกองหน้าตัวหลักของทีมวันนี้พร้อมลงสนามก็ได้ทั้งหมดครับซึ่งถ้าดูจากการจัดทัพเมื่อแมตช์ที่แล้วก็ผมมองว่าแอสตันวิลล่าจริงจังกับถ้วยนี้อยู่เหมือนกันนะฮะขณะที่ทางฝั่งอาแจ็กซ์ครับผมตัวเจ็บครับเป็นสตีเฟนเบอร์กุยนะฮะที่ยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือกองหลังของทีมฮะอย่างทริสตันกุยเยอร์ครับเป็นกองหลังดาวรุ่งวัย 19 ปีนะครับเจ้าตัวก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โดนใบเหลืองแดงไปในแมตช์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะลงสนามไม่ได้นะครับนอกจากนี้อาจจะต้องรอเช็คฟิตทางด้านของสตีเฟนเบิร์กไวอีกหนึ่งตัวด้วยนะฮะว่าจะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้หรือไม่ในวันนี้แต่นาทีนี้ต่อให้ทั้งเบิร์กกุยและเบิร์กไวลงไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าเกมรุกของ Ajax ยังคงมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายที่เล่นดีครับไม่ว่าจะเป็นเคนเนตเทเลอร์รวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าอย่างไบรอันบ๊อบบี้ด้วยนะครับผมก็ฟอร์มดีมากๆส่วนตรงกลางครับนำทัพมาโดยจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะฮะอดีตกัปตันทีมของลิเวอร์พูล จริงๆ Ajax เนี่ยทีมถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะฮะแต่ว่าผลงานในลีกเนี่ยฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ Ajax เนี่ยผลงานในลีกนะตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 5 นะครับผมซึ่งเป็นพื้นที่ในส่วนของศึกฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพลย์ออฟนะฮะโอ้โหทีมระดับ Ajax ครับถือว่าร่วงไปเยอะมากฮะแล้วแต้มก็ถือว่าห่างจาก โซนบนๆเยอะอยู่เหมือนกันครับเอาเป็นว่านาทีนี้ครับขอให้ได้ไปรายการยูโรปาลีกนี่ถือว่าโชคดีแล้วนะแข่งกับอาร์เซนอักมาทีมอันดับ 4 แค่ทีมเดียวก็พอซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดว่า Ajax drop ไปในฤดูกาลนี้คือเรื่องของเกมรับครับพวกเขายิงประตูได้เยอะนะครับ50 กว่าประตูในลีกแต่ว่าเสียประตูไปถึง40 กว่าลูกครับซึ่งมันถือว่าเยอะเกินกว่ามาตรฐานของทีมระดับอาแจ็กไปมากๆจริงๆครับเกมรับมีปัญหามหาศาลจริงๆแล้ววันนี้ต้องบุกมาเยือนแอสตันวิลล่านะผมไม่อยากจะคิดเลยครับวันนี้วิลล่าดูดีกว่าแน่ๆละถ้าเกิดสมมติอูไนเอเมรี่จัดทัพแบบชุดใหญ่จริงๆนะไม่ได้มีการแบบอ่อนข้ออ่อนอะไรเพราะผมก็แอบเสียวเหมือนกันเนื่องจากวิลล่าเองเนี่ยตอนนี้ลุ้นจบ top 4ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เลยไม่รู้ว่าอเมรี่เนี่ยจะมีการเก็บตัวผู้เล่นหรือเปล่าจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเวลาพักอีก2วันเองนะวันเสาร์พวกเขาก็จะต้องบุกไปเยือนเวสต์แฮมนะครับผมที่ลอนดอนสเตเดียมแต่ผมก็แอบคิดนะว่าอเมรี่เองเนี่ยมานี่ก็ยังไม่ได้ชูถ้วยกับทีมเลยนะครับรายการนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการครับที่วิลล่าเนี่ยมีโอกาสไปถึงแชมป์ได้เช่นกันนะฮะและอาจจะเป็นโตไปถึงฟุตบอลยูโรปาลีกอีกด้วยนะครับกันไว้ก่อนเผื่อว่าสถานการณ์ในลีกเนี่ยมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาฮะแต่ความน่ากังวลตอนนี้ผมว่าไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกแต่มันเป็นเรื่องของฟอร์มในบ้านของแอสตันวิลล่าครับเกมในบ้านของแอสตันวิลล่า5เกมหลังสุดในทุกรายการครับทำไมช่วงหลังฟอร์มตกได้ขนาดนี้ครับแกชนะแค่1แพ้ไปถึง4หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเกมในบ้านของวิลล่าถือว่าเป็น signature เลยครับว่าแข็งแกร่งสุดๆแต่ช่วงหลังเนี่ยถือว่าหลุดฟอร์มไปเยอะเลยแต่ถึงกระนั้นเองครับถ้าพูดถึงในระดับเวทียุโรปนะครับผม7นัดหลังสุดในบ้านพวกเขาชนะ5เสมอ1แพ้1ครับยังถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่ฮะซึ่งในความรู้สึกผมนะคือผมมองว่าอาแจ็กซ์เนี่ยผมดูผลการแข่งขันหลายเกมและดู stat หลายเกมแล้วด้วยครับอาแจ็กซ์เนี่ยเสียประตูง่ายจริงๆครับเจอทีมระดับท้ายตารางในลีกตัวเองเนี่ยก็ยังเสียทีแบบนัดละ2ลูก3ลูกได้ฮะแล้วทำไมจะเสียให้วิลล่าแบบ 2-3 ลูกไม่ได้ผมก็แอบคิดนะแล้วรูปเกมวันนี้มาคงเป็นรองเยอะครับแอสตันวิลล่าเล่นในบ้านเนี่ยต่อให้ช่วงหลังฟอร์มไม่ดีก็จริงนะฮะแต่พวกเขาเจอทีมระดับนิวคาสเซิลสเปอร์อย่างนี้นะฮะแมนยูเชลซีซึ่งมันแข็งกว่าอาแจ็กในฤดูกาลนี้ชัวร์ๆครับผมว่าปีนี้ไม่ใช่ปีของอาแจ็กเลยครับแล้วก็น่าจะจบแค่รอบนี้เท่านั้นนะฮะยังไงวิลล่าวันนี้ชนะแน่ๆเช็คบิลใน90นาทีแน่นอนผมว่าไม่มีต่อความยาวสอความยืดนะครับและเชื่อว่าน่าจะชนะขาดลอยด้วยนะฮะเรทต่อรองเปิดมาลูกครึ่งครับถือว่าค่อนข้างแพงครับเหมือนล่อให้คนไปอยู่ทางฝั่งอาแจ็กซ์ถ้าเกิดไม่มีข้อมูลอะไรนะฮะแต่ผมว่าวันนี้ไม่น่ารอดเนื้อมือวิลล่าได้ครับอูไนเอเมรี่น่าจะจริงจังอยู่สำหรับถ้วยนี้แล้วก็เชื่อว่า สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าจะสามารถเอาชนะอาแจ็กซ์ไปได้ในบ้านด้วยสกอร์ขาดลอยเกินกว่าแต้มต่อนะครับวันนี้สกอร์ที่คาดผมว่าวิลล่าชนะอยู่ที่3-0นะมองขาดอย่างนั้นเลยนะครับคู่นี้อยู่ต่อแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านละกันนะฮะ เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะประมาณนี้ละกัน5คู่ทวนกันอีกรอบนึงนะครับ คู่แรกครับผมบียาร์เรอัลกับโอลิมปิกมาร์เซย์นี่ผมเน้นทั้ง2บินนะครับให้อยู่สกอร์สูง1บินนะฮะแล้วก็ตามด้วยอยู่ต่อบียาร์เรอัลเจ้าบ้านราคาปปนะครับเน้นๆเลยทั้ง2บินนะฮะคู่ที่2ครับอยู่ต่อเวสต์แฮมเจ้าบ้านราคาครึ่งควบลูกนะครับคู่ที่3ครับให้อยู่วัดใจรองคาราบักทีมเยือนราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะฮะลุ้นกินครึ่งหูเอานะครับคู่ที่4ครับอยู่ต่อลิเวอร์พูลเจ้าบ้านราคาลูกครึ่งควบ2ครับและคู่สุดท้ายที่อาจจะไม่ชัวร์สุดแต่มองว่าน่าจะผ่านอยู่นะคืออยู่ต่อแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านราคาลูกครึ่งนะครับวันนี้5คู่6บินฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์กับผมได้นะวันนี้3คู่ที่คัดมาให้ย้ำอีกทีครับเวสต์แฮมไฟบวกลิเวอร์พูลสปาร์ตาปรากครับแล้วก็แอสตันวิลล่ากับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและอย่าลืมติด #บูมมอนเต็งให้เรียบร้อยนะครับทายผลให้ถูกไม่มีการแก้ไขข้อความนะครับรับไปเลยนะเงินรางวัลสูงสุด 5,000 บาทนะครับสำหรับ VIP ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เป็น VIP ทักมาที่ LINE @bom88 ได้เดี๋ยวนี้เลยครับโอเคประมาณนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะเจอใหม่วันพรุ่งนี้ครับทุกคนโชคดีมีเงินใช้นะครับสวัสดีครับ